อายเขา ไม่เป็นไรโอเคไปเรื่อยๆลองดูไม่มีอะไรฮะ ไปเลย ยาวไปเลยแซงซ้ายไปเลย ซ้ายไปเลยไอ้นี่เขาจะเลี้ยวขวากันเราไม่เลี้ยว
ไปดีกว่าเดิมเยอะเลย
แตกต่างนะ
แตกต่างมาก
ต่างมากเลย อันนี้เรา <coughs> เปลี่ยน ข้างหน้าเปลี่ยนผ้าเบรก
ครับผม
เจียจานเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็ใส่ดิสเบรกหลัง
ครับผม
พอเบรกเป็น
ความรู้สึกคนละอย่างเลยนะ
คนละเรื่องเลย ลองแตะดูแตะแบบนะ นะ มันนุ่มนวลแต่หนักแน่นนะ
เกินคาดเลย
เกินคาดเลยนะโอเค ส่งไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปเบรกที่ขาลงสะพาน สวัสดีครับเสี่ยอาหรับเสี่ย พัฒนวุฒิเศษโอ เบรกครับ เป็นไงครับ
โอ้โหมั่นใจเยอะเลยนะ
คนละเรื่องเลยใช่ไหม
ครับ
เอาอีกฮะเอาอีกสะพานหนึ่งลองอีกลองเรื่อยๆ เสี่ยกมลี เสี่ยเพิ่มศักดิ์และคนอื่นๆเสี่ยไทเกอร์ เสี่ยธนชัย เสี่ยกิตสวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน กิตสภาสเสี่ยกิตสภาสเสี่ยวัน เบรกครับขาลง เบรก ต้องกดแรงไหมเนี่ย
ไม่กดนิดเดียว
นิดเดียวไปเดี๋ยวไปเข้าไอ้ตรงนกแก้วนั่นก็ได้ ลอง ABS ก่อนก็ได้ยังไม่ได้ลองนี่นะ สวัสดีครับเสี่ยวันเสี่ย โอ้ อ่านไม่ออกหลายคนเลยฮะ สวัสดีทุกท่านครับทั้งเอ่ยนามและไม่เอ่ยนาม
กับรถเนี่ย
ครับ ครับได้ไหมนี่ก็ได้ไอ้ที่เป็นชั้นๆน่ะเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านเขาแล้วเดี๋ยววนออกมา มันมีที่วนออกมา สวัสดีครับเสี่ยพิสาร เสี่ยกฤตพลเสี่ยไพเสี่ยพิสารสวัสดีครับ โอ้โหมีเสี่ยพิสารสองคนลูก จากมุกดาหารมาทำธุระหรือไงฮะสวัสดีครับเสี่ยเอ็น
ไม่ มา เห็นใน เฟซบุ๊กก็เลยมาลองมาทำดูครับ
ลองมาทำดู
ครับก็พอดีก็ชอบด้วย
ชอบด้วยคิดว่ามันสวย
ครับ
แต่จริงๆแล้วประสิทธิภาพนี่เหนือกว่าความสวยด้วย <laughs> ทั้งสวยและดี
ครับผมทั้งสวยแล้วก็ทำดีด้วย
ครับ ลองขาลงอีกทีหนึ่งฮะ เอาให้สุดไปเลย อีกนิดหนึ่ง เบรกครับ
โอ้ เงียบเลยเออ
ฮะ เยี่ยมเลย ไม่เสียดายตังค์ใช่ไหม
ไม่ไม่ครับ
ไม่เสียดายนะ
เกินคุ้ม
เกินคุ้ม <laughs> สวัสดีครับเสี่ยนัท สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วครับ ขอไลค์ผมนิดนึง ขอไลค์ผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยสงสารผมเถอะเอาไลค์มาโชว์เพื่อนหน่อย แชร์ให้ผมนี้เพื่อนก็จะได้รู้จักผม ลองดูครับ ใส่ไปเลยเต็มเหนียว เบรกเลยฮะเอาให้หยุดเลย
โอ้โหสุดยอดเลย
ฮะ
สุดยอดเลยถ้าเป็นของเก่ามันจะกึ้งสั่นนะ
มัน ไปเลยยาวเลย <laughs> ตอนนี้นี่ มันพร้อมที่จะลุยกับเราตลอดเลย
ครับผม
มันไม่หนีเราแล้ว
อ๋อ
เมื่อก่อนนี่มันจะไม่สู้ สวัสดีครับเสี่ยวุฒิเสี่ย ตับ เสี่ยเก่งเสี่ยสมชาย สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามาแล้ว ประสิทธิภาพที่ได้เนี่ย มัน เสียได้ตังค์ไหมฮะเนี่ย อะ
ไม่เสียตังค์เลย
คุ้ม
คุ้มมาก
คุ้มนะ ของจริงนะ ใครที่ยังไม่เคยลองนะกระบะดิสสี่ล้อมาลองขับดูฮะขับดูก่อน มาขับดูให้รู้ไว้ก็ได้ฮะไม่เป็นไรจะได้คุยกับเพื่อนถูก ใครก็บอกโอ้ยข้างหน้าสิสำคัญข้างหลังช่างหัวมันอย่าไปเชื่อฮะมาลองขับจนกว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อเพราะเป็นครูเพราะเป็นเพื่อนเพราะเป็น พี่เป็นอาจารย์มาลองขับเองพิสูจน์ด้วยตัวเองฮะ ของมันต้องพิสูจน์นะอย่าไปรออับดุลบอก ทุกอย่างพิสูจน์ได้อันนี้ตีกลับเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบพระคุณทุกท่าน ผมเอ่ยนามแล้วก็ดีไม่ได้เอ่ยก็ดี <laughs> แปดริ้วมีให้ลองหลายคันฮะเสี่ยพิสารบอก <laughs> มีทั้งเบรกใหญ่และเบรกเล็ก มีทั้งสุดกับ ใช้แบบบ้านๆ สวัสดีครับเสี่ยสันติเสี่ยพัฒน์ อากาศดีฮะอากาศเริ่มเย็นๆหน่อยๆแล้วฮะเดี๋ยวได้ไปเที่ยวกันแล้วมาทำรถกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ได้พาลูกพาหลานไปเที่ยวอย่างสบายใจ ไม่ใช่ลูกหลานชวนขึ้นดอยพอขึ้นไปได้ตอนขาลงนี่ต้องจอดพักรถโอ้โหเขาบอกว่าดูวิวทุกที่พักเลยทุกจุดพักรถไม่ใช่เบรกมันไหม้ ก็เพราะเบรกไม่ได้เตรียมตัว เบรกไม่แพงฮะเบรกไม่แพง ชีวิตเราและครอบครัวประเมินค่าไม่ได้แพงกว่าเยอะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ ก็ ไว้รับชมคลิปหน้า ไลฟ์สดครั้งหน้าต่อไปฮะ ขอบพระคุณครับที่วางใจขอบพระคุณครับ ครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับเสียนาที ก็ ข้างนอกรถจอดรอคิวเยอะอ้าวนี่มาอีกแล้ว สงสัยจะจบเมื่อกี้นี่มาคุยรอบนึงแล้ว พี่อู๊ด <laughs> ขอบพระคุณครับที่รับชมฝากกดแชร์ให้ผมหน่อยฝากกดไลค์ผมนิดนึงครับผม ครับ สวัสดีครับเสี่ยณัชมนยังไงเดี๋ยว ดูย้อนหลังนะครับตอนนี้ <laughs> เทสเสร็จแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรฮะก็แค่ข้างหน้าเดิม เดิมๆจริงๆ ข้างหลัง พาโดมือสอง แต่เราจัดจานใหม่ให้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับเสี่ย อิทธิพล เพิ่งเข้ามายังไงรบกวนดูย้อนหลังครับเนี่ย ใช้กันจริงๆฮะใช้ ไลฟ์ต่อ เทสคันอื่นฮะสวัสดีครับ